สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้มาถามว่าผมถ่ายคลิปทำไมครับ คือผมจะเล่าเรื่องหนึ่งครับ ที่ <coughs> ผมเจอมาจริงๆครับ ก็คือใครเข้าจะมาวะ แบบครับ เรื่องละเรื่องที่ผมเจอมาแบบจริงๆจังๆเลยครับ คือ เรื่องฮีโร่บายครับ คือตอนนั้นผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟครับ ผมชื่อนนท์นะครับ เออ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ แต่นั้นอะ จะพูดยังไงดีอะคือผมเปิดเซิร์ฟแล้ว เปิดเซิร์ฟได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ หนึ่งปีแล้วก็เมอยู่ เอ้ย เปิดเซิร์ฟได้สองปีครับ ก็ปีปีที่สองครับ นั่นแหละ ก็ที่จ่ายโคโลผมก็จะหมดครับ เหลือเวลาประมาณหกเดือนครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <coughs> ค่าโคโลผมครับเลยหกเดือน ตอนนั้นอะผมก็กำลังหาคนเติมครับ คนเล่นประมาณสี่สิบห้าสิบคนอยู่มั้งสามสิบสี่สิบคนอะเออ แต่ผมก็คนเล่นไม่ค่อยเยอะหรอกครับ สามสิบสี่สิบคนเอง ผมเปิดให้เล่นประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับ ก็เกือบเต็มเซิร์ฟ <coughs> แต่เซิร์ฟตอนนั้นผมไม่ lag เลยนะ ลื่นปื๊ดอะตอนนั้นทำเป็นเซิร์ฟแนวในเกมแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนว แนวสร้างบ้าน เออพอผมเปลี่ยนเป็นแนวสร้างบ้านใช่ไหม เรื่องมันก็เกิดขึ้นเลยครับ รู้ไหมอะไรเกิดขึ้นไงครับ คือไมค์ผมว่าจะเบาอะเร่งเสียงให้ดังครับ ตอนนั้นผมประชุมแอดมินกับ staff ครับ แอดมินกับ staff ของผม ผมคัดเฉพาะคนที่มี Garena เท่านั้นครับ จะเติมเป็น staff ก็ต้องมี Garena ถ้าไม่มีก็ไม่รับ <coughs> ก็เข้า ทุกคนก็เข้าห้องประชุมกันครบครับ ผมก็บอกว่าผมจะลง plugin item mall ครับ คือ เอ่อ ซื้อของหรือซื้อยศอัตโนมัติครับ ในเซิร์ฟ เราสามารถใส่บัตรโทรในนั้นได้ คงจะรู้กันดีนะ นี่ครับ item เนี่ย plugin เนี่ยครับ ผมจะลง plugin เนี่ย แต่มันก็ไม่มี เอ้ย มันมีครับ ผมลงปุ๊บใช่ไหมครับ เกิด plugin bug ครับ หมดเลยครับ แต่มีปลั๊กอินหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับคือ ฮีโร่บาย เอ ไอ ครับ อันนี้มีนะครับ มีมาใน Bukkit นะครับ คือ Bukkit ก็คือที่ลง plugin คือที่ที่ดาวน์โหลด plugin อะของ Minecraft ครับ อันนั้น ฮีโร่บาย เอ ไอ ผมก็ไม่แปลกใจ ผมแต่ผมก็งง เฮ้ย มันมาได้ไงวะ ทั้งที่ลงไอเทมมอ ไม่ได้ลงวันนั้น รหัสโคโลก็มีผมคนเดียวที่รู้ ไม่เคยบอกใครเลย หรือมีคนมาแฮ็กก็ไม่น่าใช่ เพราะเจ้าของโคโลเขาทำกันแฮ็กโคโลให้ผมแหละ หรือการยิง ไอ พี อะครับ เขาทำให้ผมแล้วใช่ไหม นั่นแหละ เดี๋ยวกี่นาทีแล้ววะ สามนาทีผ่านไปครับ โคตรยาวเลย ยาวตรงไหนวะ นั่นแหละครับ มาเข้าเรื่องอะไร ไม่ใจใจ แต่คงยากจะบั๊กครับ ผมจะบอกเจ้าของโคโล จากนั้นผมจะบอกเจ้าของโคโลแล้ว เพราะผมสังเกตดีๆ เฮ้ย มีอีก plugin หนึ่งว่ะ คือ สามศูนย์สาม คือมันไม่มีอยู่ใน Bukkit ครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูเลย เดี๋ยว B อะไรวะ B U K K I I T Bukkit รอกันครับ รอไป อันนี้ต้องมาจะโปรแกรมยิง ไอ พี ครับ ผมยิง ไอ พี เซิร์ฟเนี่ย ดับหมดทุกเซิร์ฟครับ ของเขาดีจริงครับ <laughs> ผมยิงเฉพาะเซิร์ฟที่มาโปรโมทเซิร์ฟผมนะครับ แต่ผมจะไม่บอก ไอ พี เซิร์ฟผมนะครับ เพราะยังไม่เปิด <laughs> เซิร์ฟที่โกงครับ เข้ามาใช่ไหมเนี่ย plugin เนี่ยครับ สามศูนย์สาม โอ้ยแหลกจังเลย นี่ มันไม่มีครับ นี่ครับ นี่ error สามศูนย์สาม คืออะไรครับผมไม่รู้มันเพิ่มมาป่ะ มาสกิน อ๋อ อันนี้คือไม่ใช่ มันเป็น มันเขียน สามศูนย์สาม แบบนี้นะครับ plugin ผมก็งงเลยครับตอนนั้น แล้วผมก็แจ้งบริษัทโมจังครับ รู้จักไหมครับ บริษัทที่สร้าง Minecraft ครับ พอเข้า Minecraft เขียนว่าโมจังครับ นะครับ ผมก็แจ้งไปครับ ผมไม่ได้โทรนะครับ ผมเขียน <laughs> ผมรู้เว็บไซต์ของเขาครับ โมจังอะไรนั่นแหละจำไม่ได้ ผมก็คุยกับเขา เขาบอกว่าไม่รู้ อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ผ่านมาหลายปี ผ่านมาหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ผมก็ลืมไปตั้งนานตั้งนานแล้ว <coughs> นั่นแหละครับ ผมก็งงครับ พอผมเรียก staff มานี่ครับ พอผมเรียก staff แอดมินมาประชุมอีกทีครับ ก็บอกว่า เฮ้ย มันแปลกแล้วนะเว้ย มันเริ่มแปลกจริงๆครับนะ ผ่านหกนาทีต้องเริ่มนะครับ ต้องรีบครับ นั่นแหละครับ ผมก็เงียบครับ นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับ แล้วผมดูที ผมรีเซิร์ฟอีกทีครับ เฮ้ย spawn หายครับ ผมมาดูที่ save map ของผมครับ เออ spawn ยังมีอยู่ดีนะ save ไว้ ผมก็บอกงี้ในใจครับ ผมคิดว่า เฮ้ย ใครมาเปลี่ยน map ไว้ อย่าให้รู้นะ ผมพูดอย่างนี้จริงๆนะครับ นั่นแหละครับ <coughs> จากนั้น พอมัน spawn หายไปผมก็เจอบางอย่างครับ มันเป็นโลกกว้างครับ แล้วก็มีแท่นบูชาฮีโร่บายอยู่ครับ ผมงงเลยครับ โอ้โห งงจริงๆเลย แท่นบูชาฮีโร่บายมาได้ไงวะ เอาผมงงมากอะ แท่นบูชาฮีโร่บายมาเฉยเลย มันมาได้ยังไงครับ นี่ผมก็งงไปเหมือนกันครับ นั้นผมก็ปิดเซิร์ฟไปครับ แล้วก็ไม่เล่น ก็ไม่เปิดเซิร์ฟอีกเลยครับ แต่นี้ผมก็คิดจะเอ่อคิดจะจ่าย คิดจะเปิดเหมือนเดิมครับ อืม เรื่องนั้นก็คงเป็นตำนานต่อมาครับ ก็คือ ตำนานสามศูนย์สามครับ ที่ใครๆก็รู้จักครับ เป็นตำนานของฮีโร่บายครับ ลุงพียังรู้จักเลย เอาจริงลุงพีก็เคยทำหนังนะครับตอนเนี้ย ใช่ เขาทำหนัง เออ อะไรออฟเรียมนะ เอ้ย ออฟเรียมอะ จำไม่ได้ มาครับเรียมมั้ง เออ มาครับเรียมครับ เรียมออฟเทล เออ ครับนะ นี่คือเรื่องเล่าที่ผมเคยเจอมาจริงๆนะครับ ผมขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับ เปลี่ยนทีแล้ววะ แปดนาทีครับ พอสมควรแล้วครับ อ่ะ แล้วผมก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกับเรื่องเล่าขนหัวลุก ลุกไหม ที่เกี่ยวกับ Minecraft ครับ หรือเกี่ยวกับในชีวิตจริงครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ติ๊ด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  เจอกันนะ